สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้แบ่งโชคเก้าชั้นด่างสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า แม่พันธุ์ค่ะ ใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในอ่างมังกรนะคะ ลูกค้าก็ อ่า เดี๋ยวแบ่งลูกค้าก็สามารถนำไปลงอ่างมังกรแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะใช้ขนาดอ่างมังกรจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ลูกค้าไปลงแบบนี้ได้ อ่า ทำการรดน้ำเช้าเย็นนะคะ วันละสอง สองครั้ง เช้าหนึ่งครั้ง เย็นหนึ่งครั้งค่ะ น้องก็จะใหญ่นะคะ ประมาณสองเดือนนะคะ น้องก็จะโตไวมากค่ะ อ่า สำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ก็ อ่า หลายปีแล้วค่ะ หลายปีแล้ว อันนี้ก็เป็นยอดใหม่มา ยอดใหม่มาเขาก็เปิดด่างมาดีนะคะ ถ้าเขาได้ความเย็นนะคะ ความชมพูน้องจะเข้มขึ้นมากๆเลย อันนั้นก็จะออกไปแบบว่าชมพูแดงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใต้หลังใบนะคะ ชมพูแอบไปแบบแอบไปแดงนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้แดงจี๊ดจ๊าดนะคะ แอบติดแดงนิดหน่อย ถ้า อ่า ได้ความเย็นนะคะ ความชมพูเขาจะเข้มขึ้นกว่านี้มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่ดูดูความแอบแอบแอบแดง <laughs> ชมพูแอบแดง อันนี้ก็จะ drop อยู่บ้างเพราะว่าอากาศร้อนค่ะ แต่ว่าก็ยังโชคดียังได้เห็นสีเข้ามาบ้างนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อน อ่ะ วันนี้แบ่ง แบ่งไซส์ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ แบ่งไซส์ สิบเอ็ด นิ้ว อ่า ตัวนี้ความชมพูน้องจะยังมาไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็มาบ้าง ถ้าอากาศเย็นนะคะ ถึงจะมาดี ตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ขอคนที่รับได้ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ หลอดใหม่กำลังมาค่ะ สวย สวยเลย สวยเลย อ่ะ ตัวนี้นะคะ นี่เปิดด่างเยอะมากเลย อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดให้ที่ อ่า เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ เก้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรี ใบเขาจะหนาๆ ใบหนาๆแข็งๆ นี่ด่างลงก้านด้วยนะคะ ด่างลงก้านด้วย หลอดใหม่มา เปิดด่างด้วยค่ะ อ่ะ อันนี้ให้ไปที่ เก้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรี อากาศเย็นนะคะ ความชมพูน้องจะเข้าดีมากนะคะ ค่ะ อีกต้นนะคะ อีกต้นจะเป็นมังกรผักกาดนะคะ ตัวนี้จะเป็นมังกรผักกาดทรงคอมแพค อันนี้จะอยู่ในไซส์ สิบห้า นิ้วนะคะ ไซส์ สิบห้า นิ้ว ตัวนี้ไปตั้งแม่ได้เลยค่ะ ลงอ่างใหญ่ๆได้เหมือนกัน จริงๆแล้วตัวนี้น้องก็จะเข้าชมพูค่ะ แต่ชมพูของเขาจะ drop drop กว่าตัว อ่า ตัวด่างชมพูเมื่อกี้นะคะ เยอะเลย อันนี้ใครจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะคะ ใบน้องจะใหญ่ ใหญ่ห่อ ห่อเล็กน้อยนะคะ ใบจะใหญ่จะหนา อันนี้ก็เปิดด่างมาเยอะแต่สีมันอาจจะ อาจจะมาน้อยหน่อย เพราะว่าบางทีคือมันจะอยู่ที่ อ่า อากาศของเราด้วยค่ะ จะอยู่ที่อากาศของเราด้วยนะคะ อ่ะ พวกนี้จริงๆก็คือเขาด่างแหละ แต่ว่า อ่า บางทีคือสถานที่มันไม่ได้อะค่ะ ก็เลยความด่างน้องก็จะไม่เข้มเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ฝักนะคะ ฝักก็ติดมาเยอะแล้ว อ่า ช่วงล่างเขาจะติดอยู่ แต่ช่วงบนเป็นแบบนี้นะคะ คือช่วงบนเขาจะไม่ติด เราก็จริงๆเราก็สามารถ อ่า ตัดทิ้งไปได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงในส่วนที่ อ่า มันไม่เป็นประโยชน์นะคะ ก็คือมันจะไม่ติดเมล็ดเนาะ ก็สามารถตัดทิ้งไปได้นะคะ อ่ะต้นนี้ให้พิเศษ อันนี้ขออนุญาตห่อตุ้มไปนะคะ ถ้าใครรับนะคะ ขออนุญาตห่อตุ้มไป อ่าแม่พันธุ์สิบห้านิ้วนะคะ มังกรผักกาดทรงคอมแพคก้านสั้นนะคะ ก้านสั้น ตัวนี้เริ่มเป็นฟอร์มมานะคะ สวยมากเลย สวยมาก ตัวนี้ไซส์ใหญ่ อ่าแม่พันธุ์ของมังกรผักกาดนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้มาอีกหน่อยนึงอ่ะ คือฟอร์มเขาได้กว่านี้นะคะ ใบที่เขาเริ่มออกมาใหม่นะคะ ใบน้องเขาจะใหญ่มาก ปกติจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ วันนี้ให้พิเศษเลยนะคะ กับมังกรผักกาด อ่าสิบห้านิ้วนะคะ ตัวนี้ อ่ะวันนี้นะคะ วันนี้เอาไปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่งฟรีให้เลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่งฟรีให้เลย ตัวนี้จะเป็นใบที่หนานะคะ ใบหนา ฟอร์มนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมาคือใบน้องจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ มันจะสวยขึ้นสวยขึ้นค่ะ อ่า พร้อมไป up size ได้เลย โชคเก้าชั้นเขาก็สามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ แช่ในน้ำได้เลยนะคะ แช่ในน้ำได้ อ่า ถ้าอย่างถ้าเราไม่อยากที่จะรดน้ำบ่อยนะคะ อ่า ถ้าเราจะโชว์ อ่า ใส่กระถางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีภาชนะรองไว้นะคะ ก็ อ่า ได้นะคะ ได้เลย หรือจะไปแช่ แช่น้ำไว้นะคะ บางเห็น เห็นมีบางที่เขาจะลง อ่า ในอ่างไปเลยค่ะ แช่ในอ่างไปเลยก็มีนะคะ อ่า แต่ถ้าใครอยากจะไปลง อ่า ตั้งแม่นะคะ ใส่พวกอ่างมังกรใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้ก็ได้ อ่ะ ลองดูค่ะ ไปเปลี่ยน up size ให้น้องได้นะคะ เขาชอบให้ up size ยิ่ง up ยิ่งโตค่ะ แต่แม่ค้า <laughs> ถ้ายิ่ง ยิ่งใหญ่ขึ้นไปนะคะ แม่ค้าก็จะส่งยากหน่อยนะคะ อ่ะ สิบห้า นิ้วตัวนี้ไปได้ ขออนุญาตไป ไปแบบห่อตุ้มนะคะ ใครสนใจ อ่า ต้นไหนนะคะ ก็สามารถแคปส่งมาให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้ถ้า ถ้าเขาเข้าชมพูนะคะ ถ้าอากาศมันได้นะคะ ตัวนี้จะสวยมากเลย เขาก็เริ่มเปิดดากมาเยอะค่ะ อันนี้ก็เริ่มเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ถ้าไปทำจำนวนโดยการยกยอดพวกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อย เพราะว่าบางทีคือยอดมันจะ drop ไปได้นะคะ มันจะเสียไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ปักมาแล้วค่ะ ก็รอเมล็ดนะคะ รอเมล็ดไปเพาะได้เลย ต้นใหญ่มาก เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่งฟรีเท่านั้นค่ะ สนใจต้นไหนนะคะ โทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ